เรียกว่าต่อสู้กันมาเกิน 1 ปีแล้วสำหรับสงครามยูเครนรัสเซีย นับวันสถานการณ์ยิ่งคุกรุ่นมากขึ้น เมื่อชาติตะวันตกยังคงพยายามหนุนหลังด้วยการส่งอาวุธให้แก่ยูเครนอย่างต่อเนื่อง แถมประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐยังเดินทางเยือนยูเครนพบปะกับเซเลนสกี้ แสดงจุดยืนชัดเจนอีกด้วย ขณะที่มีรายงานว่าบรรดาผู้ผลิตอาวุธสัญชาติรัสเซียโกยเงินจากการส่งออกผลิตภัณฑ์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ไปยังยูเครนโดยใช้ประเทศที่ 3 เป็นคนกลางในการส่งมอบ โดยยูเรคทีฟเว็บไซต์ข่าวยุโรปที่เชี่ยวชาญด้านนโยบาย EU เผยแพร่รายงานการสืบสวน ล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่านายโอเล็กซี เรสนิคอฟ รัฐมนตรีกลาโหมยูเครนโพสต์ลง Twitter ว่าวันนี้ท้องฟ้ายูเครนที่สวยงามมีความปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตได้มาถึงยูเครนแล้วสหรัฐ เยอรมนี และเนเธอร์แลนด์ได้รักษาคำพูดที่ให้ไว้จริง ขณะที่กองทัพยูเครนก็มีการเปิดเผยเช่นกันว่า ยูเครนได้นำยานเกราะต่อสู้เบา AMX-10RC ของฝรั่งเศสเข้าประจำการเพื่อเตรียมการตอบโต้แล้ว ทั้งนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสหรัฐรับปากกับยูเครนว่าจะจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตให้แก่ยูเครน ซึ่งเป็นช่วงที่รัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนด้านเยอรมนีก็ประกาศตามสหรัฐในเดือนมกราคมว่าจะจัดส่งให้เช่นกัน ส่วนเนเธอร์แลนด์ก็รับรองว่าจะจัดหาชิ้นส่วนของระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตให้ โดยเฉพาะเครื่องยิงจำนวน 2 เครื่อง ขณะเดียวกันทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ได้ออกมาประกาศว่าจะมอบอาวุธและกระสุนมูลค่า 325 ล้านดอลลาร์แก่ยูเครน โดยแพ็กเกจดังกล่าวเป็นความช่วยเหลือทางทหารชุดที่ 36 ที่สหรัฐมอบให้ยูเครน เมื่อนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2021 ซึ่งการช่วยเหลือครั้งนี้จะประกอบด้วยกระสุนสำหรับระบบปืนใหญ่จรวดไฮมาร์ส กระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มม. และ 105 มม. และอาวุธต่อต้านรถถังในหลายประเภท เช่น ขีปนาวุธโท เครื่องยิง AT4 แบบประทับบ่า และทุ่นระเบิดต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนขนาดเล็กด้วย อย่างไรก็ดีทาง Financial Times สื่อดังของอังกฤษได้รายงานโดยอ้างอิงถึงแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าในการประชุมสุดยอดของประเทศต่างๆที่จัดส่งอาวุธให้ยูเครนที่มีสหรัฐเป็นเจ้าภาพในวันศุกร์นี้ณฐานทัพอากาศแรมสไตน์ในเยอรมนีนั้นยูเครนเตรียมหยิบยกเอาประเด็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ขึ้นมาพูดถึง โดยยูเครนจะร้องขอให้พันธมิตรเหล่านี้จัดส่งอาวุธที่ต้องการให้มากขึ้น ทั้งนี้ข้อมูลความต้องการของยูเครนดังกล่าวนับว่าสอดคล้องกับข้อมูลที่ Financial Times เคยนำเสนอก่อนหน้าเกี่ยวกับเอกสารลับของสหรัฐที่หลุดออกมา โดยมีเรื่องหนึ่งกล่าวว่าความสามารถของยูเครนในการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียจะสามารถใช้ได้จนถึงเพียงภายในวันที่ 23 พฤษภาคมเท่านั้น ขณะที่นาโต้ก็มีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองว่ารัสเซียกำลังระดมเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์เพื่อเตรียมโจมตีตามแนวหน้าของยูเครนไว้แล้ว